กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พ้อกันอีกแล้วกับช่องบ่าวบุญเพ็งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาไปเปิดหูเปิดตาพี่น้องเนาะ บุญส่งเฮือบ้านแก่งกอกพี่น้อง เป็นมื้อที่ 2 พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อชิงชนะเลิศพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่บ่ได้ไปพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตก อีกอย่างหนึ่งมันก็ไกลพี่น้องเอ้ย ไปมื้อสุดท้ายเอาพี่น้องเอ้ย ไปกับเขาแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องเดือนแล้วก็บ่าวดาวแน่ ตอนนี้กำลังโทรตามพี่น้องเอ้ยเนาะ คนบ่ทันได้มาครบพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิได้ออกรถพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังแต่งเตรียมพี่น้องเอ้ย สิไปเนาะ แต่บ้านเฮาไปหาบ้านแก่งกอกนี่ก็ไกลเติบพี่น้องเนาะ ก็ประมาณ 40-50 โลพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็สิไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบุญส่งเฮือนี่มันก็บ่ได้มีแต่เฮิงแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งแต่เฮิงแล้วว่าซั่นซะ ก็คือบุญบ้านแก่งกอกนี่ก็เป็นบุญใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบเฮือก็สิมาหลายแต่หมู่บ้านแต่ละภาคหลายว่าซั่นซะ สักสองมื้อแข่งจึงได้เบิดเฮือพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้มื้อชิงแชมป์ชิงชนะเลิศพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็สิได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวดาวกับภรรยาเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าวดาวกับน้องสาว
บ่าวดาวกับน้องสาวบ่ โอ้ย เพิ่นมีหมวกกันน็อกกันน็อกใส่คักแน่เนาะ ไป เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ไปพ้อกันอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ ที่เป้าหมายของเฮาคือพี่น้องเอ้ย คือบ้านแก่งกอกเนาะพี่น้อง บุญส่งเฮือตามประเพณีพี่น้องเอ้ย เดือนนี้ก็เดือนหยังวะ เดือนนั้น เดือนลาวเฮาเดือนหยัง เดือน 9 เนาะ เดือน 9 ห่อข้าวประดับดินเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อบุญพี่น้องเนาะ
แก้วคุณเมือง พบกับเทพศักดิ์สิทธิ์ ว่าผลของการแข่งขันจะเป็นแนวใด จะมีคะแนนเท่ากัน หรือว่า
แต่ว่าเฮือตอนนี้เพิ่นทันได้ปล่อยมาพี่น้องเนาะ เพิ่นปล่อยไปแล้วผ่านเมื่อกี้นี่คู่หนึ่งพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นคู่ที่ 2 พี่น้องเอ้ยเนาะ
9 คะแนน
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยาคูกำลังขวมเซพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ว่าเฮือแข่งเฮือแท้บ่ทันได้ปล่อยพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็อดใจรออดชมจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่ออกก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่เป็นตาอยากขี่เฮือลำนี้ลงไปหาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย โอ้ย กองยาวเคลื่อนที่ กองยาวหน้าน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ปาดโธ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้น แม่ใหญ่อันนั้นลาวคือสิสุดใจเลยพี่น้องเอ้ย พู้น โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย จังได๋กะ <laughs> แต่ได้ก็รอลุ้นรอชมเบิ่งเฮือแข่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยตอนนี้บรรยากาศ แข่งเฮือบ้านแก่งกอกพี่น้องเอ้ยฟ้าติดตัว เฮือ กินเบียร์อยู่หน้าน้ำฟ้าเตอ ปาดพี่น้องตอนนี้ก็เห็นขวดไวๆลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือที่ถึงเวลาที่เฮารอคอยเลยพี่น้องเอ้ย
เสียงดนตรี เป็น เอา
พี่น้องเอ้ยเนาะ มันบังต้นไม้แน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องอดใจจอหมอใจรอพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกสักครู่ อาจจะได้เห็นพี่น้องเอ้ย
เขียนเพลงนี้ออกมาได้ก็มี ผู้สาวแก้งกอกบอกเลยว่า
บังต้นไม้พี่น้องบังต้นไม้เบิ่งดีๆพี่น้องเอ้ย
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเข้าไป เขียน
ตอนนี้ก็โผล่หัวมาแล้วพี่น้องหลุดโค้งมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปต่างประเทศคุณก็ไปแล้ว
ก็คือเฮือน้อยพี่น้องเนาะ
ไปแล้ว
คู่นี่ประมาณ
คนก็ผู้พา ชาติแล้วก็
12 สีพายพี่น้องเอ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเสียพี่น้องเอ้ย เสียงเสียกัน ขับตะพังเลยพี่น้องเอ้ย รุ่น12สีพายพี่น้อง ก็ถือว่าเฮือน้อยเนาะรุ่น12สีพายพี่น้องเอ้ย สมมติอันส่วนภาพบรรยากาศท่านผู้ชมทางด้านนี่ก็ มาอย่างหลวงหลายพี่น้องเอ้ยเนาะภาพพอดอกเดือนบ่สัตว์บ่คมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวบุญเพ็งคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาเปิดหูเปิดตาพี่น้องเนาะหลังจากที่มีเรื่องเศร้าๆเข้ามาพี่น้องเอ้ยก็เก็บไว้ ข้างในดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งความเบิกบานพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งคอนเสิร์ตพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นคอนเสิร์ตแบบเขาเจ้ามาในงานพี่น้องเอ้ยเนาะ มาขายเหล้าขายเบียร์พี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะพี่น้องภาพบรรยากาศอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยก็คือคนหลายก็เฮือพี่น้องเนาะก็คือถ่าบางเฮืองก็ได้เบิ่งเฮือสองคู่พี่น้อง เฮาก็ขึ้นมาเลาะอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยฮะ แต่จากได้เกิบ จะได้เกิบแต่ ห่านเกิบก็มาปงแนวนี้เลยพี่น้อง โอ้เฮ้ย มีหมักกุ้งเต้าน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ลองเบิ่งเสี่ยงดวง ตอนนี้แม่น้องเดือนก็สนใจเกิบพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือ น้องเดือนเพิ่นบ่มีเกิบใส่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาเลาะอยู่ด้านเทิงพี่น้องเอ้ย ส่วนคนน่ะบ่ต้องถามเทิงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นร้อยเป็นพันพี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออยู่ลาวเฮาเพิ่นก็นิยมกันเที่ยวงานบุญแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมานี่มันก็มีบุญบ่กี่เทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินอยู่ขับปุ้น ลองไปนั่งกินอยู่พู
มีร้านขายข้าวปุ้นนำพี่น้องเอ้ย
ลองไป
เอาลงไปนั่งกินถาเบิ่งแข่งเฮือเนาะปะ ซื้อข้าวปุ้นไปกินพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮือนี่เพื่อสิปล่อยแต่ละคู่เนี่ยบ่แม่น ธรรมดาพี่น้องเอ้ยไป ซื้อข้าวปุ้นแล้วก็ลงไปกินอยู่เฮืออยู่ลุ่มพี่น้อง
ของเท่าไรบ่
10,000พี่น้องเอ้ยน้ำยาตีนไก่ซีเมนต์เนาะนี่เบิ่งสังเกตเพิ่น
เอายังอีก เอา
พอดีเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้ให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าของบ่าวนะ
ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนที่เฮาสินั่งเบิ่งเฮืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่เฮาสิเบิ่งเฮือพี่น้องเฮาก็ต้องมีแนวมากินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือแม่น้องเดือนได้ข้าวปุ้นมาพี่น้องเอ้ย ก็สินั่งกินแบบเท่ๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องก็คือหลังจากที่เฮาไปเลาะแถวเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยได้แต่ข้าวปุ้นมากินเนาะพี่น้อง ของขายส่วนหลายก็มีแต่ลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นแล้วก็ เป็นพวกแบบจีปิ้งแล้วก็ ตำบักหุ่งก็มีพี่น้องเอ้ย
จับมือหนึ่ง
เดี๋ยวใส่แม่น้องเดือนกินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าของมักเพิ่นพี่น้องเนาะ หลัง เพิ่นเพื่อสิปล่อยเฮือนะ
นั่งกินอยู่ห้างก็ได้ปลาลุงไว้แต่มันบ่ได้อารมณ์
ก็มานั่งกินแถวนี้บ่คนหลายๆพี่น้องเอ้ย คนมาเบิ่งบุญส่งเฮือ กินจะใส่ถุงยางเลยพี่น้องเอ้ย
จับดีๆนะ
กินแบบ ถุงยางเลยพี่น้องเอ้ย
มาแบบขยำขยำ
เขาปุ้นเมืองอันเขาเอิ้นหยังวะ เมืองจำพรเนาะ เขาปุ้นเมืองจำพรพี่น้องเอ้ย
กินพักก่อน
อันนี้คือบุญประเพณีงานบุญช่วงเฮือพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดนี่ก็ สำหรับช่องน้องพอน้องเดือนก็สิ ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ใช้เบิ่งแต่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแล้วก็การแข่งเฮือก็สิบ่หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าเพิ่นแข่งไปแล้วก็หมู่บ้านนี่ก็มื้อหนึงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง กล้องพอน้องเดือนกับบริษัทบ่คมก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวบุญเพ็งให้แน่เนาะพี่น้อง ว่า ทางด้านน่ะก็สิเป็นลำเรื่องบ่แม่นลำเรื่องพี่น้องอันคอนเสิร์ตวันซะพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยวงดนตรีพี่น้องเอ้ย วงก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาโดยความ อันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสร้างสรรค์บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ขายเบียร์นำพี่น้องเอ้ยเนาะ งานนี้ก็ไม่ยังหลายพี่น้องบ่าวบุญเพ็งก็ขอ กล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย